สวัสดีครับ ผม Jumbo Fordism นะฮะวันนี้เราจะพามาชม Ford Ranger รุ่น XLS ที่เราแต่งให้กับลูกค้านะครับตอนนี้ลูกค้าขึ้นรถมาจากเชียงใหม่แล้วนะฮะเราก็มารีวิวรถกันก่อนนะครับก่อนที่จะส่งมอบพรุ่งนี้เราไปดูกันครับว่ารถคันนี้เราแต่งอะไรบ้าง รถคันนี้นะครับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีเทาดำนะครับเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะฮะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด นะครับเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างคันนี้นะครับเราไปชมกันเลยดีกว่าด้านหน้านะฮะเราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่เลยนะฮะ นะครับถอดกันชน อขออภัยครับถอดกระจังหน้าเดิมนะฮะคืนคืนให้กับลูกค้านะครับแล้วก็ใส่กระจังหน้าอักษรฟอนต์ F O R D ที่เป็นตัวใหญ่เลยนะครับเป็นอักษร Ford นะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะฮะสามจุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นสีส้ม นะครับแล้วก็เลือกได้ด้วยว่าเป็น สีขาวก็ได้สีส้มก็ได้นะครับแต่ว่า อันนี้ลูกค้าก็มาปรึกษาว่าเออเอาสีอะไรดีนะครับซึ่งผมก็เห็นแล้วว่าไฟหน้าเป็นสีขาวอยู่แล้วเนาะนะครับเราก็ อยากให้มันมีมิติที่แตกต่างนะครับก็เลยแนะนำลูกค้าเป็นสีส้มนะครับถ้าเกิดใครเห็นวิดีโอ insert ตัวนี้นะครับก็จะเห็นว่าสวยงามมากๆเลยนะครับไฟตัดหมอกที่มีมาให้ในรุ่น XLS นะครับตัวนี้จะเป็นไฟหลอดฮาโลเจน นะฮะก็จะเป็นไฟออกสีเหลืองๆตามในคลิปเลยนะฮะ นะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับที่เราแต่งให้กับลูกค้า นะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นขอบ สิบแปด นิ้วแม็ก Oasis นะครับมาพร้อมกับยางไซหลุนนะครับซึ่งลูกค้าก็ถามว่าไซหลุนนี่มันยาง ดังไหมหมายถึงว่าแบรนด์มันดังไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็อันนี้ผมก็ไป search ในเว็บมานะครับแต่ก็ยางตัวนี้ติดอันดับ top ยี่สิบ ของโลกนะฮะ นะครับที่ขายทั่วโลกนะครับไซหลุนนะครับเห็นยี่ห้อแบบนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับซีรีส์ยางที่เราใส่เนี่ยอยู่ที่ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบแปด นะครับทำให้ แก้มยางเนี่ยโตขึ้นมานะครับแล้วดูเต็มซุ้มและที่สำคัญลูกค้าซีเรียสมากเลยเรื่องล้อที่ล้นออกมานะครับล้อตัวนี้เป็น offset บวก สิบห้า นะครับแม็กตัวนี้นะครับ offset บวก สิบห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยล้อเนี่ยจะไม่ค่อยยืดออกมานอกตัวถังเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนกับ offset ศูนย์นะครับจะยืดออกมาเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่าลูกค้าไม่ ไม่ต้องการที่จะใส่ซุ้มล้อนะฮะก็เป็นเบ้ารองมือจับตัวนี้เป็น New Ranger นะครับสีแดง นะครับสีดำด้านนะครับติดเบ้ารองมือจับติดคิ้วกันสาดนะครับแล้วก็ติดฟิล์มเซรามิกตัวนี้นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบานหน้าแล้วก็ ประตูคู่หน้าเป็น หกสิบ นะครับประตูคู่หลังเป็น แปดสิบ นะครับแล้วก็ด้านหลังเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือความเข้มของมันนะฮะ นะครับก็ ดูสวยไปสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าติด แปดสิบ รอบคันเลยเนี่ยมองลำบากครับมองด้านข้างลำบาก ในเวลากลางคืนนะมองลำบากจริงๆ นะแล้วก็ตัวนี้จะมีครอบฝาถังน้ำมัน นะฮะด้านท้ายนะครับลูกค้าก็ request มาเลยว่าอยากได้ไฟท้ายแบบ Full แอล อี ดี แบบนี้นะครับรวมถึงครอบไฟท้ายด้วยนะครับแล้วก็ครอบไฟหน้า นะฮะด้านหลังนะครับมีการเปลี่ยนนะครับดึงสติ๊กเกอร์ XLS ออกด้วยนะฮะแล้วก็ใส่ตัวสปอร์ตเข้าไปตัวนี้เราเบิกศูนย์ให้แท้เลยนะครับ นะจะเป็นสีดำ ผิวเรียบนะฮะไม่ถึงกับผิวอ่าไม่ถึงกับดำเงานะเป็นดำด้าน นะครับแต่ว่างานชิ้นงานดีมากเลย นะครับเป็นรุ่นสปอร์ตที่เรามาติด สำหรับภายในนะฮะก็เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังนะครับสีดำเดินด้ายขาว อ๋อขออภัยนะเดินด้ายเทานะฮะ นะครับแล้วก็ปูด้วยผ้ายาง เข้ารูปนะฮะ ดูสวยงามมากเลย นี่ครับสวยงามนะครับแล้วเราก็ตรงชายบันไดนี้นะครับ เราก็มีติด scuff plate ให้กับลูกค้าด้วย นะครับเป็น scuff plate ของ Ford Performance นี่ สวยงามครับ และนี่ก็คือเบาะคู่หน้าที่เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนัง นะครับเราออปชั่นมาเต็มเลยครับสำหรับรถคันนี้นะฮะ ออปชั่นเทียบเท่ากับตัวรุ่นสปอร์ตรุ่น Wildtrak เลยนะครับนั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้านะครับแล้วก็มีหน้าจอตรงกลางเหมือนกันนะฮะ นี่ครับหน้าจอตรงกลางแบบนี้นะครับมีเหมือนพวกรุ่นท็อปเลยฮะรวมถึงหน้าจอดิจิตอลตรงนี้นะครับ นะครับมีเหมือนตัวรุ่นท็อปเลยอันนี้คือเกียร์หก speed นะฮะแล้วก็มีระบบ Drive Mode ต่างๆนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ กำลังมองหารถ ราคาย่อมเยานะครับ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับก็สามารถติดต่อเซลล์จัมโบ้ได้เลยนะครับ นี่เท่ๆแบบนี้